สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงเมืองปีนี้เป็นยังไงและเราต้องรับมือยังไงเทปนี้รับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ talksense by Aur Diary นะคะวันนี้เราจะมาทำเทปที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเอ่อ
สวัสดีค่ะ ซีเรียส
เอ่อ จะได้ออนแล้วจะได้อยู่กับทุกคนต่อไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่าถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันแล้วแต่เนาะก็แต่ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็เราก็มีคำแนะนำอยู่แล้วแหละก็อยากจะคุยกันเพราะว่าปกติอะหนูจะได้ยินแต่คำว่าดูดวงตัวเองดูดวงตัวเองแต่หลังๆมาเนี่ยเราก็จะพูดซีเรียสบ่อยขึ้นเมื่อแบบ
<laughs> อืม อืม
เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาอย่างเงี้ย
ดวงเมือง อ่าดวงเมืองดวงประเท
ก็จะมีคำว่าดวงเมืองดวงประเทศก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วมันดูยังไงแล้วมันส่งผลกับเรายังไงอะ
ศอะไรอย่างเงี้ย
ดวงก็ดวงเราดิเกี่ยวอะไรกับดวงเมืองเราไม่ได้เป็นเจ้าเมืองซะหน่อย
เพราะเราอยู่ในเมืองนี้ดังนั้นอะไรที่เกิดในเมืองนี้กระทบเราทั้งสิ้นเช่น
แสดงว่าเทปนี้คนต่างประเทศก็คือกดปิดไปเลย
กดปิดไปเลยเพราะคนต่างประเทศดูไม่ได้
เพราะไม่ได้ไปดูดวงเมืองประเทศอื่นๆให้อันนี้ขอเป็นประเทศไทยไทยแลนด์นะคะ
ใช่ใช่ ประเทศไทย เท่านั้นมันเหมือนรัฐบาลเปลี่ยนมึงจะไม่โดนได้ยังไงยังไงมึงก็โดนโดนน้อยโดนมากเท่านั้นนะ
มางั้นเรามาคุยกันว่าแล้วดวงเมืองปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
คือโดยปกติพื้นฐานน่ะมาบอกได้เลยว่าดวงปีนี้ด้วยดวงเมืองแล้วอ่ะการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วตั้งแต่ต้นปี
อืม
นะคะแต่ คนส่วนใหญ่อ่ะจะมีความรู้สึกว่าพอการเมืองเปลี่ยนมันต้องดีขึ้น
อ่าคนส่วนมากจะคาดหวังว่า
อ่า
อะไรเปลี่ยนใหม่มันต้องดีขึ้นแหละ
แต่ลูกศิษย์ครูทุกคนต้องรู้หกสิบหก มันซ่อนอะไรไว้เห็นยัง
อืม
นั่นหมายความว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยก็คือเราต้องระวังจุดนี้เลย
ปีหน้าก็คืออย่าคาดหวังนะคะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังใช้คำนี้ดีกว่า
ใช่คือบอกได้เลยว่า
พี่ทามขอโทษนะคะ ใหญ่ๆเลยนะไม่คาดหวังไม่ผิดหวังใส่ใหญ่ๆเลยนะ
อืมนะคะเพราะบอกได้เลยว่าปีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทุกอย่างจะไม่เป็นดังที่หวัง
อืม
และที่สำคัญในปีนี้นะคะบอกได้เลยว่าคนเห็นแก่ตัวจะเยอะขึ้นนะคะคนที่ต้องกระเสือกกระสนจะเยอะขึ้นคนที่จะเริ่มคิดฆ่าตัวตาย ฆ่าคนอื่นจะเยอะขึ้น
เห็นแก่ได้
เห็นแก่ได้นะคะเพราะว่าสองห้าหกหกนะคะ เราต้องยอมรับเลยว่าความรู้สึกคือทุกคนจะมีความรู้สึกว่ากูต้องรอด
ใช่
คนอื่นจะยังไงก็ช่างกูต้องรอดนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะต้องบอกว่าด้วยความที่มันเป็นปีของการเปลี่ยนแปลง
อืมหลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลง
สิ่งใดก็ตามที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงกว่ามันจะไปเห็นผลนะมันไม่ได้เห็นในปีนี้ ดังนั้นในปีนี้ความคาดหวังของทุกคนคือหุ้ยมันเปลี่ยน
มันจะต้องดีขึ้นเลย
มันต้องดีขึ้นเลยซึ่งไม่ใช่
มันจะใช้เวลาค่ะ
มันจะใช้เวลานะคะแล้วบอกได้เลยค่ะว่าถ้าคุณทำใจถามว่าต้องเตรียมรับยังไงพี่ออกขอให้ทำแบบนี้ก็คือ ทำทุกวันให้ดีที่สุดไม่ต้องคิดถึงวันรุ่งขึ้น
อืม อืม
ไม่ต้องคิดว่าเดือนหน้าคุณจะทำยังไงไม่ต้องคิดว่าเชื่อพี่อ๋ออย่างหนึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำใจว่า กูทำให้ดีที่สุดไม่ต้องกังวล พี่อ๋อบอกได้เลยค่ะ critical แค่ไหนคุณจะรอด แต่ถ้าคุณชัวร์ว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์กูได้แน่นอน
อืม
กูดีแน่นอน
ปีหน้ารอดปีหน้าคุณรอด
กูบอกเลยแห้วแน่ๆมึงเตรียมแห้ว
อย่าใช้คำว่าเดี๋ยวมันจะดีกว่านี้ใช้คำว่าเอาให้ตอนนี้มันดีที่สุด
เออ ใช่นะคะ ก็คือบอกเลยถ้าอยากรอดปีหน้า
อืม
คำแนะนำเดียวที่มีให้คือทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เพราะอย่างที่บอกหลายๆคนเนี่ยที่แน่ๆตอนนี้คือแบบว่าทุกคนรู้แล้วว่าปีหน้าการท่องเที่ยวมันจะฟื้นทุกคนคิดว่าการท่องเที่ยวฟื้นหลายๆคนที่แบบโดนซบเซาไปทุกคนก็แบบปีหน้าฉันต้องดีขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
มันฟื้นก็จริงแต่มันจะฟื้นกลับมาในสภาพไหน
มันอาจจะไม่ได้ฟื้นในมุมของคุณ ต้องบอกงี้ว่าคนน่ะ พอมันเปลี่ยนวิธีการมีชีวิตอะสมัยก่อนอะถ้าเราอยากเที่ยวเราจะไปเมืองใหญ่ๆ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้เรามีอินเทอร์เน็ต เราไม่จำเป็นต้องไปเมืองใหญ่ไปไหนก็ได้
เราก็จะไปเมืองรองไปอย่างเงี้ยซึ่งคนที่แบบว่าอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็จะมองว่าอุ้ยเดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาแล้วฉันต้องดีขึ้นแน่นอน
ใช่ ใช่
ซึ่งมันจะไม่เป็นไปอย่างที่คิด
นะคะ ดัง ดังนั้นพี่อ๋อบอกได้เลยค่ะ ปีหน้าในเมืองไทยนะคะ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจใดที่เชื่อมั่นว่าตัวเองรอด จะเริ่มลำบากปีหน้าไม่ควรใช้คำว่ามั่นใจ
ก็อยากจะบอก ปีหน้าควรลดความมั่นหน้าค่ะ ปีหน้าเราต้องทำตัวเจียมเจียมเอาไว้นะคะ
<laughs> ใช่ ธุรกิจอะไรที่คิดว่ากูเองไม่รอด จะเริ่มรอด
เพราะว่าพอคิดว่าตัวเองล่อแร่เขาก็จะแบบ fight for it เหมือนกับต้องทำให้แบบ
ใช่ นะคะ
เออ
ดังนั้นพี่อ๋อก็บอกให้รู้ว่าปีหน้าอย่างที่การพูดเมื่อกี้อะค่ะ คืออย่าคาดหวัง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
เอออย่าคาดหวังนะคะ
นะคะ เออ
มันจะดีที่สุดสำหรับปีหน้า เอาจริงๆ
อืมแต่ว่าถ้าใครติดตามเราก็ไม่ต้องกลัวค่ะยังไงเราก็ไลฟ์เรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็ไลฟ์ใช่